ผู้ชายเก่งแล้วตก แล้ว โอ้ทุกคน
สำหรับวิทยายุทธแรกค่ะการแสดงนะคะฤทธิ์ดาบมังกรเส้าหลินขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไม่ป๊อป ถ้าสติแล้วตก อุ้ยขาดเลยอ่ะ ไม่จริงด้วยว่ะขาดเลยนะนี่ตัวเด็ก
และก็โชว์วิทยายุทธถัดไปนะคะกับแซ่เส้าหลินค่ะ เด็กๆใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะคะเขาใช้กำลังภายในนะคะฝึกปืนนะคะมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อันนี้ที่ใครจับตาดูให้ดีนะ
และก็กับโชว์ชุดนี้ค่ะจับตาดูให้ดีนะคะกับมังกรเหินเวหาค่ะ โอ้โห เก็บภาพกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะคะ
ไม่ไหวเดินขึ้นไหลเนาะ
และก็โชว์ถัดไปค่ะกับโชว์ชุดสุดพิเศษตีลังกาเส้าหลิน
สำหรับวิทยายุทธนี้นะคะจะเป็นวิทยายุทธการต่อสู้มือเปล่าค่ะด้วยท่าของสัตว์นะคะ สำหรับท่าแรกเลยค่ะเป็นการเรียนท่าทางสัตว์ของแมงป่องค่ะนี่ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะกับท่าของแมงป่อง
แล้วก็ช่วงชาติถัดไปนะคะจะเป็นช่วงชาติของสัตว์นะคะเสือนั่นเองค่ะ
แล้วเดี๋ยว
ก็จะมีช่วงชาตินะคะที่เลียนแบบเสือนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ถึงเขี้ยวเล็บของเสือ
ต่อไปก็
นะคะ
ต่อไป
เรียกได้ว่าวิทยายุทธล้ำเลิศกันเลยทีเดียวค่ะ ปรบมือให้กำลังใจนะคะกับท่านอาจารย์จากเส้าหลินกันได้ลำดับถัดไปค่ะ
เฮ้ยต่อไปคนนี้เหรอ เก่งนะดิ
ยังเป็นการโชว์นะคะท เลียนแบบท่วงท่าของสัตว์อยู่ ลองทายกันดูซิว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน นกอินทรีนั่นเองค่ะ
ต่อไปเป็นสัตว์อะไร
ค่ะชอบนะคะปรบมือดังๆได้เลย
ต่อไปอันนี้ ไม่เก่งนะตัวนี้เป็นเสือ มังกร
แล้วก็สำหรับช่วงชาตินี้ค่ะ เป็นช่วงชาติการเลียนแบบของสัตว์ตั๊กแตนค่ะ
เอ้าตั๊กแตนไง เพราะนั้นมังกร
ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะของตั๊กแตน
ต่อไปทำหน้ามังกร อ่ะ ตั้งใจ
และ สำหรับช่วงชาตินี้
มังกร
ก็
มังกร
จะเป็นมังกรนั่นเองค่ะต้อนรับปีมังกรทองนะคะปีนี้กันเลยค่ะ
ไม่เตะหน้าตัวเองไกลอ่ะเห็นไหม หน้านี่ไม่แดงด้วยเนาะ
ก็จะมีท่าทางการเลื้อยนะคะของมังกรค่ะบวกกับเขี้ยวเล็บของมังกรเช่นเดียวกัน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการโชว์วิทยายุทธนะคะ ฝ่ามืออรหันต์ จากท่านอาจารย์จากวัดเส้าหลินเช่นเดียวกันนะคะที่ผ่านการปลุกปลือมา โดยใช้กำลังภายในนะคะ
ต้องระวังคราวนี้นะคราวนี้
จะมีการรวบรวมพละกำลังนะคะรวบรวมกำลังภายในทั้งหมดค่ะ จับตาดูให้ดีนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้ เราจะได้เห็นความอลังการค่ะที่
นั่นมีดนั่นน่ะไม่ใช่ นี่แล้วก็ของจริงเนี่ย ไม่ใช่นี่มันของปลอมเพราะ ของจริง
กับวิทยายุทธนี้ค่ะเส้าหลินคงกระพัน
เดี๋ยวจับตาดูให้ดีๆเลยนะคะสำหรับพลังลมปราณค่ะจากวัดเส้าหลินนะคะน้องๆหนูๆนะคะอย่าเอาไปเลียนแบบนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์เนี่ยได้มีการฝึกปืนนะคะมาเป็นสิบกว่าปีเลย และนี่คือนะคะอีกหนึ่งความแข็งแกร่งค่ะที่เรียกว่าเป็นวิทยายุทธที่โด่งดังมากๆของเส้าหลินค่ะ และก็รอบนี้ไม่ใช่ธรรมดาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะก็เสียงปรบมือดังให้กับ ท่านอาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับวิทยายุทธนี้ค่ะ
เป็นการต่อสู้นะคะโดยใช้อาวุธนั่นก็คือพัดนั่นเองค่ะ
แล้วต่อสู้ได้ยังไงอะ
ถึงจะมีความพลิ้วไหวนะคะแต่มาพร้อมกับความแข็งแกร่งนะคะและก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิทยายุทธของเส้าหลินที่โด่งดังมากๆค่ะ
ปัดขาเนี่ย
แล้วก็สำหรับวิทยายุทธนี้ค่ะ ใช้อาวุธเป็นดาบแล้วก็โล่ และสำหรับวิทยายุทธนี้ค่ะ ใช้อาวุธโดย เป็นอาวุธดาบ นะคะ
ไอ้นี่คุ้นๆไหม นารูโตะไง เจ้านารูโตะเนี่ยรู้
และสำหรับวิทยายุทธต่อไปค่ะนะคะกับวิทยายุทธของการต่อสู้ของกระบองสองท่อนค่ะ ซึ่งต้องมีความรวดเร็วนะคะและก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และสำหรับวิทยายุทธค่ะของดาบยาวนอกจากมีความพลิ้วไหวแล้วนะคะในเรื่องของท่วงท่าและก็ความแข็งแกร่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาบยาวจากเส้าหลินค่ะ
ตัวนี้ตั้งใจดูนะ ยอดกู แล้วต่อไปก็ต้องดู ก็ก็ไม่จับตา ก็ไม่ ก็จับตาดูว่า
และนี่คือการรวบรวมพลังลมปราณนะคะจากข้างในนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นวิทยายุทธนะคะที่โด่งดังมากๆจากเส้าหลินค่ะโปรดจับตาดูให้ดีเลยนะคะสำหรับวิทยายุทธขั้นสูงนะคะอีกหนึ่งค่ะของวิทยายุทธจากเส้าหลินซึ่งเหล็กที่ถือมานี่คือเป็นเหล็กเหล็กแท้ๆแข็งมากๆนะคะทีมงานของเราลองสัมผัสดูแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะกำลังภายในของท่านอาจารย์จากเส้าหลินกันค่ะ
เท่โคตรอันนี้ตลกพระเอกเลยนะเหล็กนะน่ะเหล็กนะน่ะเนี่ย
และนี่คือลมปราณเส้าหลินค่ะ โอ้โห
ต่อไปโชว์ต่อไปอ่ะ ยอดโชว์ นี่รู้ยังว่าโชว์ต่อไปเท่อะ
นี่คือวิทยายุทธนะคะลมปราณเส้าหลินค่ะ
โชว์อะไรอ่ะ เชื่อยังว่าว่าโชว์ต่อไปคืออะไร รู้แต่ว่าโชว์อะไรอ่ะ ก็โชว์ไงแล้วก็โชว์อะไรอ่ะ
และนี่คือกระบวนท่านะคะของการใช้หมัดมวยนี่นะคะก็จะมีท่าหลากหลายท่ากับมวยฐานเส้าหลินค่ะ
เสียต่อไปคืออะไร สุดยอดโชว์ ถ้าเกิดมีหลายคนมาทำจะสุดยอด อันนี้ยิ่งกว่าสุดยอดเลยอีกอะดิ แม่ยิ่งกว่าสุดยอดเลย ดู ดูนะยิ่งกว่าสุดยอดเลย
และสำหรับวิทยายุทธนี้ค่ะกับมวยหมัดเจ็ดดาวเส้าหลินค่ะ
ตัวนี้แสดงตอนเช้า
และสำหรับวิทยายุทธนี้ค่ะ มวยหมัดเสี่ยวหลง
และสำหรับวิทยายุทธนี้นะคะเป็นมวยหมัดเส้าหลินอรหันต์ค่ะ มีความแข็งแกร่งนะคะและก็มีความแข็งแรงมากๆค่ะ
คนสุดท้าย คนที่น่ากลัวที่สุด
และนี่คือท่วงท่าของมวยหมัดเส้าหลินค่ะ
นี่คือได้ของมวยมัน อะไร นี่คนเดียว แต่น่ากลัวนะเนี่ย นะ น่าปล่อย นี่ดู
และนี่คือการรวบรวมพลังลมปราณนะคะซึ่งเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมากๆค่ะนะคะของเส้าหลิน รวบรวมพละกำลังนะคะไว้ที่มือและก็เป็นการฝึกสมาธิค่ะ สำหรับลมปราณนี้นะคะเดี๋ยวจะมาปาลูกดอกค่ะด้วยพลังลมปราณให้ทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งจะมีตะปูเหล็กนะคะที่ทุกท่านได้เห็นนะคะเป็นของแท้ๆเลยนะคะ ผ่านกระจกค่ะเพื่อที่จะทำให้ลูกโป่งนั้นแตกค่ะ เดี๋ยวทุกท่านจับตาดูได้เลยนะคะ เป็นกระจกที่มีความหนามากๆค่ะ และต้องใช้ความสามารถในเรื่องของพลังลมปราณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
โอ้พี่
ทุกท่านจะเห็นนะคะว่าจะมีนะคะตะปูเข็มเล็กๆค่ะท่านอาจารย์จะปาผ่านกระจกที่มีความหนามากๆนะคะ ไปยังลูกโป่งให้แตกค่ะ จับตาดูให้ดีๆค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เป็นวิทยายุทธขั้นสูงของเส้าหลินโดยเฉพาะเลยนะคะ
กระจกมันแตกแล้วนะเห็นไหม ไอ้มั่ว เขาปาด